สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเพล ใกล้เที่ยงแล้วพี่น้อง สาวแพงก็หาก็ออกมาเนาะ เคยเถ่าออกเมื่อหน้าเมื่อนี้เมื่อ ปงผวาน ปักกกแหกเนาะพี่น้องไปแหกหน้า ไปปักกกแหกไว้ เพราะว่าเฮาพร้อมมือได้เฮากระดำเลยเนาะ ถ้าเคยเถ่าตั้งแต่เช้าจนเพลพี่น้องเพิ่นก็หากลับมา บ่ทันกินข้าวเช้าซ้ำเคยเถากะสาวแพงกะกินมาม่าห้องท้อง ก็ออกมาหน้าประดำคือเก่าเนาะพี่น้องมาก็จะสิฮอดเวลาขึ้นแหละ สาวแพงก็สิบ่ลงแหละสิมาเนี่ยล่ะมาถาสุเพิ่นอยู่นี่ สามคนอยู่หั่นน่ะ แนมเห็นงบงิบงบงิบอยู่ คือสิเมนปลาเมาแล้วก็ปลาดำแล้วก็สาวจ่อยนะพี่น้องกรุบกรุบสีชมพูนะเนาะ สาวแพงมากก็มีหมักโมมาเนาะพี่น้องมื้อนี้หมักโมสองหน่วย กับไข่ถาดหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็หมักโมเอามาสองหน่วยเมื่อนี้ก็เอามาสองหน่วยเหลืออีกหน่วยหนึ่งเนาะ เอาไว้กินอีกมื้ออื่นหน่วยหนึ่ง มื้อนี้ก็เอามาสองหน่วย แพงก็สิลงย่างลงไปก็ ลงไปกับ คือสิบ่ได้ดำดอกเนาะพี่น้องมันสิเที่ยงเลย ถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็สิพากันขึ้น โอ้หัวก็ใส่ริมอยู่คู่อัน ตอกริม ดีแท้ คันบ่ใส่ริมนี่งัว งัวมันสูด งัวมันสูดมันก็ออกนะพี่น้อง อือ โอ้ย หัวเข่ายังไปตำอยู่ สะแพงก็ออกไปเบิ่งก้านะพี่น้อง ออกไปเบิ่งก้าก้านะยังบ่ได้งามเท่าของปลาดำได้ ก้าสะแพงนี่ยังน้อยๆ ปลาดำตกน้ำหลังนี่ยังงามกว่าเลย แต่ว่าหน้าปลาดำมีผุ่น หน้าอะไรแล้วบ่มีบ่มีผุ่นแน่ๆ ตกกะยังบ่ยาวสำของปลาดำซ้ำ ก็ได้เศร้ากว่ามื้อแล้วเนาะกะก็ได้ ไปเด้อขึ้นเด้อ ป้าเมาย่างไปใส่รถเข็นบ่นะ สงสัยอย่างไปเอาของแล้วพี่น้องเตรียมขึ้นเลย ใส่ละสาวจ่อย เอาสาวจ่อยไปใส่เลยคือบ่เห็นตอนนั้นคือเห็นแวบๆ หากนมาเอาสวนเขาขึ้นได้พี่น้องเลย แล้วเผาเพื่อนเผาซ่านเนาะพี่น้องป้าเด็กน้อยก็บ่ได้ ได้ยินข่าวจังแนวนั้นแนวนี้เนาะ บ่กล้าป้าฮอดลูกบัดนี้ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่นำตลอด คันเคยเฒ่าวันบ่อยู่ก็สาวแพงอยู่ คันสาวแพงอยู่เคยเฒ่ากับบ่อยู่เนาะเปลี่ยนกันพี่น้อง ตะกี้ได้ยินค่ะตะกี้บ่มีข่าวแนวนั้นแนวนี้ครับ ป้าไปเรือเนาะ ลูกเต้าก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองไปซะละ อยู่น้ำเฮือนไก่ แต่วันนี้บ่ได้เนาะได้ยินข่าวบ่ดี เลยบอกกล้าป้าเด็กน้อยเด็กเล็ก ก็เลยยุ่งยากไปอีกแบบเนาะพี่น้องแต่เก่านี่ น้องบุ้มอยู่กับน้องก็โอเคเนาะ เพิ่นก็กลุ่มน้องอยู่หอนยำ กินข้าวกับป้อนน้อง หอนยำอาบน้ำก็อาบน้ำให้น้องขายของน้ำ หอนยำหนึ่งข้าวกับหนึ่งข้าวหนึ่งย่างเนาะเห็ดอยู่เห็ดกินสูตรน้องกิน แต่ได้ยินข่าวแว่วๆแนวนั้นแนวนี้เกี่ยวกับเด็กเลย บกล้าปลาลูกปลาเต่าละบัดนี้เป็นอันลำยะ ลำบากยากไปอีก ยุ่งยากไปอีก แต่ว่าข่าวนี่จักสิจักสิจริงหรือข่าวปลอมเนาะพี่น้อง ข่าวก็ได้ เอ้าสาวจ่อยก็ดำหน้าอยู่ในนี่เนี่ยว่าสาวแพงค่ะนะ ขนาดซุ่มกล่องยังบ่เห็นสาวจ่อยได้เห็นแล้วพี่น้องบัดนี้ หากระดำได้แต่สนตัวนะสนตัวเมื่อวานนี่นะ
มึงที่ว่าสุดบ่อันเขาดำเมื่อวานนี่บ่ได้ครึ่ง
ไม่ได้ขึงบ่
พอแล้ว นี่มันขึ้นเนาะ นี่นี่
หนึ่งสองตัวขาดเหลืออีกสองไห้ แน่ สาวแพงมาว่าสิบ่ได้ดำได้ดำคือเก่าพี่น้อง ว่าสิบ่อยากเปื้อนกางเกงได้เปื้อนคือเก่าดำเบิดกาหมัดหนึ่งพอดีกาเบิดแล้วก็สิพากันขึ้นบัดนี้ พอดีพักเที่ยงพี่น้อง กันขึ้นมาหอดเที่ยงหน้าแล้วพี่น้อง เมื่อยเลย มือได้กระเพาะแต่หนาแดด
เปิด
นี่คืบมาเลยคืบมาโอ้ยมือได้มือนั่นเฮ้ยขั้นขึ้นผักเที่ยงแล้วคืบนี่
อืม อืม
เนาะ
ขึ้นตลอด ขึ้นตลอด
หนาว
รอ
บ่ได้ทาครีมกันแดดติ
รอ
โอ้ย
ข้ามทาง
แม่น เองกระถ่วงกระโตอะไรเองก็ไปทาดอกทาแต่แป้งพุ่น เฮ้ย
ถ้า ขึ้นเลยถ้า
มีไข่เฮ้ยมีไข่ถาดหนึ่งเนาะ หรือว่าสิเอิญอย่างหนึ่งกับแพงหนึ่งนะพี่น้อง เฮ้ย พี่อ้อย พี่อ้อยซื้อให้อันโต ไว้ให้แม่กินเวลาโตเมื่อแต่ดำหน้าคำคำ
ขอบคุณที่ออนไลน์เด้อขอสำหรับรัวๆกว่าเก่า ภาพแค่แห้งกว่าเก่าเนาะ
โอ้นั่งอยู่เตียงเลย แล้วก็มีหมักโม่หน่วยหนึ่ง อืมหมักโม่เมื่อให้แม่ใหญ่เฮ้ย โอ้นั่งบ่
น่าขึ้นบ่
บัดขึ้นบัดขึ้น
ทำหน้าว่าแบบบ่
อืม โม่หน่อยหนึ่งไว้ให้กินกับแม่
ขอบ พี่ออนไลน์เด้อคอยกับร่ำรวยกว่าเก่า
โดย
ให้แค่แห้งกว่าเก่าเนาะ
โดย หายเจ็บหายป่วยนะเว้ย
หายเจ็บหายปวดให้สบายไว้
โดย
<coughs>
พี่อ้อยเพิ่นก็บอก คอยสบายนะพี่น้องก็ขอให้
อ่า
หายเจ็บหายไข้และไวๆเด้อ
แม่
เอื้อยเพิ่นก็ส่งมาให้สาวจ่อยตลอดช่วงนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณพี่อ้อยแล้วก็ บอกว่าสิเป็นเครื่องดื่มหมักโม่หวานๆดำนาปลาดำเนาะ
โอ้
แต่ว่าเครื่องดื่มนี่ บ่ได้เอามาสองมื้อแล้วเด้นี่กินหมักโมแทน
เออ
เบิดหมักโมไปแล้ว เครื่องดื่มก็ก็สิบ่เอามานะพี่น้องมันหาน้ำแข็งบ่มี
แม่น้ำแข็ง
เมื่อวานนี้อาหารเช้าแพงนะเบิดสามสี่มื้อเลยน้ำแข็งนะ
เออ
บริษัทก็บ่มาส่งแถมบ่มีเวลาไปซื้อ แล้วบัดนี้
แม่
มาถามเบิ่งน้ำแม่ใหญ่เคี้ยวมื้อนี้ บัดมีจบดีน้ำแข็งนี่
เออ
นี่เฮ้ย หาพันได้นี่
ลาเถอะเนาะ
บ่ไล่เท่าเก่า
โอ้ยต่อเหินเนาะ พ่อกินเบิด
คือซีเมนรอบบ่ายเนาะ กินน้ำเครื่องดื่มก็ได้
สนับเงินดิจ้ะ
ฮะ น้ำโตเฮ้ย
เนี่ยตา
น้ำโตตินี่
เออ
ต้องหายมากินดิ
เออ
เอ้า นี่ถ้าตัวอยากกิน
ไปใช้กับไห้ขาด
นี่ ตัวอยากใส่น้ำแข็ง
กินน้ำพล อืมน้ำพลนี่
กินน้ำพ่นติ
อืม
เองก็เริ่มกินน้ำพ่นเลยเดี๋ยวนี้
หน้าตาห้ามบดแต่งเนาะ
บ่ได้ไปซื้อน้ำดื่มเลย
เป็นบ่ไหว เออหกตุกเท่าไหร่วะ
ตกตุกร้อย
หกตุกร้อย และ ต้มน้ำกับเปลืองมัน
อืม
เม็ดต้นหอก ยาต้นหอกกับเปลืองเปลือง อืมตอนน้ำร้อนกินคู่มือ
เติมน้ำห่อนดีหยัง
อ้าแบบว่าแล้วกินแล้วกินยาหักไม้เด้
เออ
เออดีกระเพาะดียางเขาว่าดีเส้นดีเอ็นน่ะนะ
อืม
เปลืองมัน เอกเลยต้องเอาน้ำพ้นมัน
แม่นี่
ซองหายน่าจะซองหายกุ้มมีดอกเกี่ยวข้าว
เองก็ยังโต่งน้ำพ่นกิน
เออ เอ็มมันมีกับพุยยางอันเด้ที่ว่าชากับพุยยางอะพอสิซื้อเอาพุยยางมันมีเขาจะบริการเด้
อืม แต่เก่าเขาขึ้นมาเลาะขายเลย
ราคากับ แพงนะเธอ เกือบสามพันเท่าไหร่
อืมกระพุ้ยใส่สิแพงหน่อยละเจ็ดแปดร้อยไพ่ว่าสามพัน
ตอนนี้เขาแพงแพง เนี่ยกับพุทธสองทางกับ พอเลยพอใจพอได้ตังค์ตาน้ำ
ปีก่อนนะเนาะสองสามปีสี่ห้าปีขึ้นหลังเลย
ผล อืม อืม
อันคนทางผังผู้เพิ่นมาเลาะขายโอ่งมังกร หน่วยละพันสี่พันหาโอ่งมังกร
เออ
พอซื้ออยู่พี่น้องเอ้ยงามโอ่งมังกรนะ
เกี่ยวเสีย ผลมา
แต่รุ่นแม่ซะแพงก็มีคือกันโอ่งมังกรหักบ่แพงตะกี้นะหน่วยละสามสี่ร้อย
อืม
ใส่ปลาเหมาปลาดำคือนานมาแต่เฮ้ย
คนนางก็ข้อลงคลิป
เออ เฮาเมื่อยๆฮ้อนๆนั่นนี่นะ
แต่ว่าองค์ใหญ่เฮ้ยองค์ธรรมดาแบบว่ามันเปลืองไปให้กินน้ำพลมันหลายคนกินแบบแบบเขาจะมาลิ้นมาอย่างเนาะมากินกันนะนะปกตินะ
อืม อืม
เออสิเอากับผู้ย่างอะไรเอาถ้ามีเงิน
นี่พ้นมาเลย
คือผู้หาร้อยบอกว่า
เนี่ย
ผู้ยางผู้ผู้แบบนี้
กระพุ้ย
เออ
ตัวว่าแนวได้สามพันหานะเออสามพันกว่านะ
แบบนี้แหละแบบ
แบบนี้กระพุ้ย
เออแบบเออจะสูงอะไรเงี้ย
กระพุ้ยมันก็มีแต่
ราคา
เขามาหลอกขายนะ หกเจ็ดร้อยเองก็ซื้อหน่วยหนึ่งตะกี้
เออ ถ้าเล่นเดือนมันสิแพงเนาะ
ว่าพื้น น้ำดื่มพี่น้องน้ำดื่มน้ำกินกูเมื่อนี่บ่ได้ซื้อกินเลย
แม่
ต้องกินน้ำพลเอา กินแบบบ้านนอกแบบธรรมชาติเท่านั้นแหละ
ท่านหาย ท่านหายกา มันแตก มันซึมเข้าไป
หักหลายปีได้มันจังแตกนะไห้นะ
เอ้าหลายปีแล้วหายนะ
อืม
แต่มาหนึ่งแล้วเอ ทูไปทูมาว่าแตกจั่วโอ้ย
อืม
ถอยตาแท้ว่า
ตัวได้จักหน่วยตรงนำผลกินนะ
อืมทำไร
ตัวเอายังสะตรง
ก็ให้แล้วให้แบบตกคือเองว่าแล้ว
เออให้ปูนนะ
มันซึมเข้าไปเออ
ให้น้อยๆนะ
เออให้ปูนเนี่ยแต่เขาโบราณ
ให้เหลือสามสี่หาบนะเนาะ
เออ
ให้ตัวน่ะคือว่าหาหาบว่ามันเต็มให้ปูนฮะนะ
ฮะ ถ้ามีเงินก็สิซื้อไปซื้อกับปุ้ยเอาสบายประตูเอาสบาย
อืมอืมล้างง่ายอีก
มันละง่ายให้ว่าโอ้ย
กินเลยกัน
บ่ได้มีเงินก็สิซื้อเอาทุกอะไรได้
เฮ้ยคันมีเงินซื้อให้ใหญ่แบบของเองนะเฮ้ยพันปลาย
เอออยากได้อยู่เออโอ้ยอยากอยากได้เยอะ
หากเข้าบัวมาหลอกคายเนาะ
อืม
สามปีเลย
เอสตาข้าวหูเฮือนนะ
อืม
คำว่าในสิกอก็เท่าไปได้
อืม
อืมเพื่อข้าวหูเฮือนสบาย
อ่าคลิปแต่ยาวแล้วนะพี่น้อง
ฝนตกแล้ว
สาวแพงกับสิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ขอขอบคุณทางพี่อ้อยพี่อ้อยเด้อทางประเทศไทยก็ขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้เจริญเจริญ
ก็ละลายเด้อ มันตะแหลนะ
สบายดีสบายดี